สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยคันนี้หลุดจองนะครับย้ำว่าหลุดจองนะครับลูกค้าผมที่แรกเขาก็รออยู่นะครับพอหลุดจองมานะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าหลายคนตามหาอยู่นะครับเป็น ISUZU นะครับตัว DMAX 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับโฉมใหม่ Minor Change นะครับเป็นเจนใหม่ของปี 22 แล้วนะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นปี 23 นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากคุ้มมากไม่แค่หลักหมื่นนะครับไม่หลักหมื่นไม่น้อยมีออปชั่นเด็ดๆนะครับบอกเลยว่าจะพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวเป้จะบอกนะครับประมาณกลางคลิปเดี๋ยวบอกว่ามีอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวพารีวิวให้ดูทีละจุดเลยนะครับเจาะให้ดูทุกจุดนะครับยันหัวน็อตเลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยเกรด A แน่นอนนะครับคันนี้ย้ำก่อนนะครับว่ารถไมล์น้อยได้ปี 2 ด้วยรถประมาณ 2 ปีเองนะครับรถ 2 ปีนะครับคันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ6933 ทะเบียนนี้เลขมงคลนะครับเอาไปใช้รถเอาไปใช้เนี่ยก้าวหน้าแน่นอนนะครับการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสีบรอนซ์เงินสีเรียบหรูดูน่าใช้มากนะครับใช้เป็น10 ปี 15 ปีก็ไม่เก่านะครับนี่คือสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินหรือสี silver นั่นเองนะครับและผมจะบอกว่าตัวนี้กระจังหน้าของเขานะครับมีการปรับมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว กระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบ dimension แบบนี้เลยพร้อม Kevlar นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกเนี่ย ตัวนี้ปรับในเรื่องของตัวไฟมาใหม่นะครับเป็นโครมด้านในรมดำแล้วก็มีปรับให้ยิงแสงเนี่ยไฟนะครับไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับจากปกติจะเห็นอยู่แค่ประมาณ5 เมตร 10 เมตรไปได้ไกลถึงประมาณ15-20 เมตรเลยนะครับเรียกว่าปรับให้มันไกลขึ้นนะครับหล่อเหลาเอาการน่าใช้ผมบอกเลยว่า D-Max เขาคือเบอร์หนึ่งเรื่องนะครับการสไตล์ดีไซน์ของรถนะครับและสวยน่าใช้ด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับบอกเลยช่วงล่างก็หนึบนะครับและก็นิ่มนะครับเหมือนขับรถเก๋งเลยนะครับช่วงล่างคล้ายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูช่วงล่างบอกเลยว่า ISUZU นะครับไม่เป็นรองใครเลยนะครับ สวยน่าใช้นะครับบอกก่อนนะว่าตัวนี้คือตัว Z นะครับตัว Z นะครับรถเนี่ยของ ISUZU ปีใหม่นะครับมีทั้งหมดเนี่ยรุ่นย่อยนะครับประมาณ42รุ่นย่อยนะครับบอกเลยถ้าใครไม่ใช่ FC ของ ISUZU จริงๆจะไม่รู้เลยนะเพราะบอกรุ่นย่อยมันเยอะมากนะครับอย่างตัวนี้เป็นตัว Z นะครับของปี 22 นะครับตัวรองของเขาก็คือตัว LDA นะครับ LDA เกียร์ manual เกียร์ออโต้นะครับแต่คันนี้เป็นตัว Z เกียร์ออโต้นะครับถ้าเกียร์ manual นะครับที่เป็นตัวสเปคนี้นะครับราคาจะต่ำกว่านี้ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทนะครับราคานะถ้าเป็นเกียร์ manual ปี 2 นะแต่คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเกียร์ออโต้เนี่ยใช้ง่ายขับดีนะครับแล้วก็ทางไกลนะครับง่ายไม่ปวดแข้งไม่ปวดขานะครับหลายคนประมาณเดี๋ยวนี้ เขาผลิตเกียร์ออโต้มาน้อยกว่านะครับก็ทำให้เดี๋ยวนี้รถนั้นมีความต้องการมากนะบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับ ขับไป 15 ปี 20 ปีใช้ยาวๆนะครับรถไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะเป็นของค่าย ISUZU นะครับเครื่องอึดถึกทนนะครับและดูนะดีไซน์ของเขานะครับไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์นะครับ รมดำด้านในมีไฟ daytime ให้เวลาสตาร์ทรถนะครับ เวลาขับนะครับมีไฟ daytime ติดตลอดนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็นรมดำด้านในตัดกรอบด้วยสีเทานะครับ ไฟเลี้ยวแยกกันกับไฟตัดหมอกนะครับ ก็แยกกันชัดเจนเลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมนะครับฝากระโปรงต่างคือสีเดิมรถโรงงานเลยนะครับ กระจังหน้ามีการปรับมาใหม่แล้ว เป็นโฉมใหม่ gen ใหม่นะครับ เป็นได้แบบ Dimension นะครับ แบบใหม่ด้วยนะครับ นี่คือสี silver นะครับ ช่วงรถนะครับ ช่วงต่อต่างๆ รอยต่อต่างๆเนี่ยก็เป็น open arch body นะครับ ได้เดิมแท้จากโรงงาน ส่วนแม็กนะครับ ถ้าตัวนี้รุ่นนี้นะครับจะมีแม็ก2แบบนะ จะเป็นแม็กสีดำนะครับ กับปัดสีดำปัดเงากับตัวสี silver แบบนี้นะครับ แต่คันนี้ได้แม็กตัว silver นะครับ แม็กสีบรอนซ์เงิน ซึ่งจะเรียกว่า match กันกับตัวรถเลยนะครับ ก็สว่างสว่างสวยๆแบบนี้นะครับ กลางคืนเห็นสะท้อนแสงด้วยนะครับ สีนี้ขับกลางค่ำกลางคืนนะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ใครหารถใช้งานแล้วขับกลางคืนบ่อยๆผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ส่วนแม็กและยางนะยางนะครับได้ของ Bridgestone นะครับ ยางนะครับ ปี 22 ตรงรุ่นด้วยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณกลางปีนะครับน็อต6รูระบบเบรก ABS นะครับ ดอกหนาๆสภาพกริบๆใช้ยาวๆเลยนะครับนี่ดอกหนาๆนี้ใช้ยาวๆนะครับ ปีกนกนะครับ ปีกนกของโช้คนะครับ สภาพเดิมนะครับ ได้สภาพเดิมสวยเลยนะครับสวยเดิมกริบนะครับ เรียกว่าได้เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับประหยัดก็ป้ายแดงไปประมาณ300,000นะครับ ออกรถใหม่นะครับ ประวัติดีเคดีนะครับ ไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ แต่ถ้าดาวน์นะครับ ลูกค้าก็จะได้ผ่อนถูกลงนะครับคันนี้นะ รถสวยน่าใช้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับของเขานะครับ มีการปรับมาใหม่นะครับ นี่ จุดฉีดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ฉีดอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงก้านเลยนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะมีสายมาพร้อมเลยลากมาพร้อมเห็นไหมครับ นี่ปรับมาใหม่แล้วเรียกว่าดีไซน์ล้ำมากนะครับ ส่วนกระจกรอบคันเนี่ยเดิมๆนะครับ ฟิล์ม ติดมา 80 ทึบๆนะครับ เรียกว่ากรองแสงอย่างดีนะครับ เวลาตากแดดตากแดดอะไรเงี้ยไม่ค่อยร้อนนะครับ บอกเลยไม่ค่อยร้อนนะครับ ชิควันศาสตร์มีมาให้ครบเช่นกันนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามน่าใช้นะครับ 150 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ บอกเลยโคตรแรงนะครับ ตัวเครื่อง Highlander นะครับ Highlander 4 ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ ลุยน้ำลุยฝนได้เลยนะครับเขาออกแบบมารองรับเลยครับบรรทุกได้ลุยน้ำไม่ใช่ปัญหานะครับลุยได้หมดเลยนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบนะครับ ตัวนี้ให้ดูจะมีสปอตเป็นนะเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่ใช่ดูบันไดเหยียบนะครับ นี่ให้ดูในเรื่องของตรงนี้จุดลึกๆที่ควรดูนะครับ นี่สปอตตะเข็บแมนอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับ ไล่ไปเลยสุดท้ายนะครับ ได้เดิมๆนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีรอยกระแทกใต้ท้อง สภาพเดิมกริบสวยๆเลยนะครับ สวยน่าใช้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับด้านในนะก็ดีไซน์เป็นโฉมสปอร์ตนะครับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังตะเข็บขาวโฉมสปอร์ตแบบนี้นะครับ เบาะหนังมีปีกนะครับโฉมสปอร์ตเกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้นะครับ ออปชั่นด้านในได้คุ้มและครบด้วยนะครับสปอตเป็นโครงสร้างให้ดูเลยนะครับนี่คมๆชัดๆทุกเม็ดทุกจุดนะครับ ชัดๆทุกเม็ดทุกจุดเลยแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับกระบะสวยน่าใช้นะครับต่างจังหวัดนะครับชอบซื้อไปใช้กันนะครับใช้กันเยอะนะครับผมบอกเลยว่าใช้ต่างจังหวัดนะมีแค่2ค่ายที่ใช้กันเยอะแล้วจะมี โตโยต้ากับ ISUZU นะครับมีทั้งเกียร์ manual ทั้งเกียร์ออโต้นะครับแต่เกียร์ออโต้จะใช้เยอะกว่าจากนี้นะครับลูกค้าผมก็มาจากต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่เลยนะครับในเมืองก็มีนอกกรุงเทพก็มีนะครับ แล้วหัวนน็อตดูโครงสร้างนะครับนี่โครงสร้างสภาพเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ U UL อยู่ครบนะครับซีต่างๆนี่รอยเดิมๆอยู่ครบเลยเห็นไหมครับโครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมสวยครบแบบนี้เลยนะครับใครหากระบะสวยๆงามๆใช้สักคันนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับ 0947894848 นะครับ เสาซีด้านหลังได้สภาพเดิมนะครับ สีเดิมสภาพเดิมภายนอกภายในก็เดิมนะครับเนี่ยสีมันจะเท่ากันแบบนี้นะครับสีจะไม่เป็นเปลือกส้มนะไม่เคยทำสีนี่คือสีเดิมใช้โรงงานนะครับหลังคาต่างๆก็สภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะรถนะครับต้องคัดรถสวยเท่านั้นนะครับซื้อรถสักคันนะครับ5-6 แสน7 แสนนะครับคุณต้องคัดคุณภาพเป็นหลักนะครับพาพ่อพาแม่พาลูกพาหลานนะครับขับขี่เดินทางไกลนะครับควรเลือกที่คุณภาพเป็นหลักนะครับไม่ใช่ดูราคาถูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องดูคุณภาพก่อนนะครับ จะแพงจะอะไรก็ช่างครับคุณดูคุณภาพเป็นหลักก่อนเลยนะครับรถสวยแบบนี้นะครับซื้อไปใช้ยาว15 ปี 20 ปีนะครับ แล้วดูสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างเห็นไหมครับสภาพเดิมๆเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้นะครับบอดี้เดิมนะโครงสร้างเดิมนี่ครับอันนี้คือเดิมนะครับเชื้อเพลิงเติมดีเซลเท่านั้นรองรับได้ถึงตัว ERB 20 เลยนะครับ B เซล B จง B7 ก็เติมได้ดีเซลพรีเมียมก็เติมได้นะครับใครหารถสวยๆติดต่อหาไปได้นะครับกระบะผมมีให้เลือกตั้งแต่ ISUZU โตโยต้านิสสันมีให้เลือกหมดเลยนะชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับส่วนกระบะนะครับได้ของ ISUZU เดิมแท้ D-Max Max Liner ของแท้ของเดิมเขาเลยนะครับเบิกใหม่ประมาณ 7-8 พันนะครับพร้อมติดตั้งนะ 7-8 พันเลยนะครับอันนี้คือของเดิมนะครับกระจกด้านหลังนะครับมีระบบไล่ฟ้าไล่หมอกมาให้นะครับครบเลยนะแล้วก็ตัวไฟเบรกตัวที่3เป็น LED อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับเห็นเด่นชัดแน่นอนนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับได้เป็นล้อดัมเบรกนะเป็นล้อดัมแม็กจะเป็นตัว silver นะครับเฟรมนะครับตัวเฟรมชัสซีเนี่ยเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับไม่มีรอยชนนะครับสภาพเดิมกิ๊บๆนะครับสภาพเดิมนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับใครหารถสวยสักคันไว้ใช้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับช่วงล่างหนึบช่วงล่างแน่นนะครับน่าใช้ด้านท้าย ส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายจะได้เป็นตัว double black นะครับ ก็คือนะครับเป็นสี่เหลี่ยม2วงแบบ LED นะครับ เวลาเบรกนะครับจะเห็นเด่นชัดเลยนะครับ ด้านในจะรมดำด้วยสีดำนะครับ เพิ่มเรียกว่าเพิ่มมิติของรถ เพิ่มความเสน่ห์ของตัวรถให้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟถอยจะได้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ มีกล้องถอยนะครับ ISUZU ตั้งแต่ปี 18 ขึ้นมาจะได้มีกล้องถอยแบบนี้มาให้แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Z นะจะมีกล้องถอยพร้อมจอด้านในเดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ แล้วก็โลโก้ของเขานะครับ พร้อมบอกเลยว่าตัวนี้คือตัว Z DDI กันชนท้ายนะครับ ก็คงความเดิมอยู่นะครับ จะเป็นตัวแบบสี่เหลี่ยมๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวตัดกรอบด้วยสีดำนะครับกันลื่นให้อย่างดีนะครับ ใต้ท้องรถนะครับ ก็แหนบจะเป็นแหนบ3นะครับ ให้ดูนะครับ ได้แหนบ3บรรทุกได้อยู่ประมาณ ก็ประมาณ 500-600 โลนะครับ ช่วงล่างจะหนึบจะแน่นหน่อยนะครับ ก็จะนิ่มนะครับ เหมือนขับรถเก๋งเลยนะครับ กระบะนะครับ เน้นใช้งานแบบขับนุ่มขับดี ผมบอกเลยต้องเป็น ISUZU เท่านั้นนะครับ นี่ครับรอยต่อเม็ดองเม็ดอาร์สปอตจะคงจะเดิมแบบนี้นะครับ จะคมชัดทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับนี่เดิมๆนะครับ ได้สภาพเดิมเลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่สปอตต่างๆ โครงสร้างได้เดิมหมดเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ น่าใช้ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับไม่ดูเป็นอาร์สปอตโครงสร้างต้องเดิมแบบนี้ อันนี้บอกเลยการันตีเลยนะว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายนะครับ ไม่เคยโดนชนนะครับเผื่อ FC ทุกท่านเผื่อลูกค้าที่กำลังดูอยู่นะครับอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบตัดสินใจไม่ได้กลัวเฮ้ยคันนี้โดนชนหรือเปล่า ผมบอกเลยครับแบบนี้ไม่เคยโดนชนนะครับ พาตรวจพาดูทุกจุดนะครับ เอาให้คลายข้อสงสัยเลยครับ เพราะลูกค้าผมบางคนนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วจะซื้อรถจะโอนรถนะครับ บางคนอาจจะไม่กล้าโอนไม่เป็นไรนะครับ ผมดูให้แล้วตรวจให้แล้วนะครับ บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ แล้วดูเฟรมจะซีนต่างไหมครับ นี่โลโก้ตาปั๊มของตัว R นะครับ นี่ตัวนี้เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมกริบกริบนะครับ คันนี้บอกก่อนนะว่าคือเขาเคยพ่นกันสนิมมาด้วยนะครับพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับคันนี้นะ พ่นกันสนิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยกริบนะครับ กันศาสตร์มีมาให้ครบๆนะครับ มีมาให้ครบเลย แล้วด้านหลังเนี่ยตัวเบาะนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าตัว D-Max ตัวนี้นะครับปี2เนี่ยเป็นโฉมไม่ได้เชนตัวนี้นะครับเบาะ ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะแบบสปอร์ตนะครับเบาะแบบสปอร์ตจะมีในเรื่องของเป็น bucket seat แบบนี้มีเป็นลูกคลื่นแบบนี้เหมือนลูกระนาดเนาะก็เรียกว่าให้มันนุ่มขึ้น นั่งนะครับรับสรีระของคนนั่งได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยกให้ดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้สามารถจะพับแบบนี้ได้นะครับ ถ้าของ D-Max นะพับดูนะครับ มีจุดยึด ISOFIX ให้ครบ แม่เหล็กเครื่องมืออยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ จุดยึดต่างๆนะครับ นี่อยู่ครบหมดเห็นไหมครับ ใช้ไม่เป็นถามไปได้เลยอย่าไปบอกนะครับ แนะนำการใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็บอกเลยเป็นผู้ชำนาญการด้านรถมือสองอยู่นะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้2จุดนะครับ พร้อมจุดชาร์จมีมาให้นะครับ พยางพระรองนะครับได้มาครบเลยนะครับ เป็นโทนสีดำเนาะโครงสร้างสภาพเดิมๆไม่ตรงไม่หนาโครงสร้างเดิมหมดเลยเห็นไหมครับไม่มีชนนะครับนี่เดิมๆไม่มีชนแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมสวยกริบนะครับใครหาอยู่นะครับคอนโซลด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ปรับได้แบบไฟฟ้านะครับ ปุ่ม child lock เห็นไหมครับนี่ปุ่มนี้เอาไว้กันลูกเปิดด้านหลังนะครับ เวลาเอาลูกหลังนั่งหลังนะครับก็กดปุ่มนี้ลงนะครับลูกจะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับประตูเดิมสปอตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีชนนะครับ หูจับจะได้เป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมนะยังไม่มีการลอยนะครับไม่มีการลอยนะถ้าซื้อเดี๋ยวเป้แถมกันรอยให้ดีกว่านะครับเพราะจะเพิ่มความสปอร์ตตัวรถด้วยแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเวลาเปิดประตูอย่างนี้ด้วยนะครับส่วนด้านในนะครับมีการปรับรูปโฉมมาใหม่นะครับ ได้ในเรื่องของกระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามาให้นะครับ ส่วนกุญแจนะครับได้เป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปลดล็อกกับล็อกได้นะครับ ส่วนตัว body ด้านในนะครับดีไซน์มาเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับคอนโซลตรงกลางตรงนี้ได้เป็นบุนุ่มนะครับเป็นบุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นบุนุ่มเหมือนกันนะครับพร้อมกับตัวเป็น3ก้านตัว V เนาะมีโครเมียมเพิ่มความสปอร์ตให้พวงมาลัยมาด้วยนะครับคันนี้เป็นตัวที่ได้ในเรื่องของออปชั่นของ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วผ่อนแรงขับขี่มีมาให้ครบเช่นกันนะครับมีให้เหมือนกันเลยนะครับราคาดีนะครับ 679,000 ผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีนะครับผ่อนงวดอยู่ประมาณ 11,500 บาทนะครับดอกเบี้ย 2.49 นะครับ มี 2.49 2.79 อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับว่าจะได้แคมเปญไหนนะครับอันนี้คือกลุ่มลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษที่มีเครดิตนะ ส่วนตัวออปชันที่ได้อีกอย่างก็คือปุ่ม Auto Off นะครับ เวลาติดไฟแดงสามารถจะกดดับนะครับมันจะดับเครื่องให้เป็นการ save พลังงานให้นะครับหรือ Traction Control ป้องกันการล้อฟรีล้อลื่นไถลก็มีให้เหมือนกันไฟตัดหมอกปรับได้3ระดับเลยนะครับ ที่เก็บกุญแจแบบนี้ก็มีให้นะครับนี่เก็บกุญแจเก็บของก็มีให้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดฝาหน้าเครื่องตรงนี้ฝาถังน้ำมันตรงนี้เหมือนกันนะครับแป้นเบรกดูเลยนะครับนี่ความสมเหตุสมผลกับไมล์30,000นะแป้นเบรกยังไม่สึกเลยนะครับไมล์30,000โลนะครับแป้นเบรกยังไม่สึกเลยนะครับ สตาร์ทแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเป้พาดูออปชั่นกับตัวพวกระบบด้านในนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาดูนะโครงสร้างรถนะครับได้สภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพสวยใสกริบเลยนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวบิดประตูปึ๊บปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ ตัวจอทัชสกรีนตรงนี้นะครับ จอทัชสกรีนตรงนี้จะได้ในวิทยุ USB iPod Bluetooth VTR นะครับแล้วก็ Apple CarPlay Mirror Link มาให้นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะมันจะมีกล้องขึ้นนะครับ พร้อมบอกเซ็นเซอร์กะแนวเส้นเขียวเส้นแดงเส้นแดงคือจะชนแล้วเส้นเขียวคือปลอดภัยนะครับการถอยนะครับก็ถ้าอยู่คนเดียวก็ดูจากกล้องได้เลยนะครับหรือดูกระจกข้างใช้ความชำนาญเอานะครับ ตัวนี้ลดในเรื่องของการชนด้วยนะครับ safety สุดๆนะครับคอนโซลตรงกลางนี้ก็จะมีช่องเก็บของมาให้นะครับพับใส่มือถือได้เลยด้านหน้านะครับก็ดีไซน์มาได้สวยหรูน่าใช้นะครับ ส่วน channel ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ ปรับได้ 4 ระดับ channel ออกเลือกได้ แอร์แบ็กก็ on ปกติเลย มีแอร์แบ็ก safety ความปลอดภัยครบถุงซีลหุ้มยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำถึงด้านหลังนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน คอนโซลเก็บของมีมาให้เก็บของกดน้ำได้เลยตรงนี้นะครับ เอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับ นี่โอนได้ 100%นะครับ เป็นของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซื้อรถกระบะสักคันโทรหาเป้เลย เป้ขายรถกระบะนะครับ ด้านกระบะจริงๆ แล้วก็ชำนาญการเรื่องกระบะด้วยนะครับ สนใจกระบะมือ2เกรด A โทรหาเป้เลย 0947894848 นะครับ คันนี้ 150 แรงม้านะครับ ทะเบียน 6933 สวยๆเลยนะครับย้ำว่าสวยๆเลยนะครับ สวยจริงนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ส่วนฝาเครื่องนะครับคันนี้ก็ฝาเดิมแน่นอนนะครับ ฝาเดิมนะครับ ไม่เคยแกะทำสีไม่มีชนนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาต่างๆ ได้เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่เดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ABS นะครับทั้ง 4 ล้อนะครับ ตรงนี้เป็นชุดเบรก ABS นะครับทั้ง 4 ล้อกรองนะครับอยู่ครบๆนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว เทอร์โบนะครับมีมาให้ครบนะครับ หม้อพักหม้อน้ำต่างๆอยู่ครบๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องลมแบบใหม่ช่องดูดอากาศเนาะเข้าใหม่นะครับคานหน้าต่างๆเดิมๆนะครับ โครงสร้าง body ต่างๆ ได้เดิมๆเลยนะครับ ได้เดิมนะครับเป็นลงเป็นอาร์สปอตเดิมๆคมๆนะครับฝาหม้อน้ำเดิมๆไม่มีดันนะครับ น้ำไม่มีดันนะ รอย mark QC ในโรงงานอยู่ครบๆนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ รถคันนี้ 150แรงม้าตัวเครื่อง 1.9 เป็นกระบะที่ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันเดิมๆนะครับ ไม่มีโดนชนไม่มีประสบอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นนะครับ สวยเดิมน่าใช้ สำหรับใครที่สนใจนะครับ กระบะคันนี้นะครับ ISUZU DMAX 1.9 นะครับ ตัวเครื่อง DDI Blue Power คันนี้ประหยัดน้ำมันช่วงล่างหนึบออปชั่นเรียกว่าให้มาครบให้มาเต็มเลยนะครับไม่จะเป็นกล้องหลังนะครับ หน้าใหม่ไฟแบบใหม่นะครับโฉมไม่ได้change gen ใหม่แบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลย 679,000 ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ติดต่อมาเลยงวดผ่อนแค่ 11,000 บาทนะครับ คันนี้ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าเท่านั้นเพราะว่าดีเคดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มๆเลยนะครับ มีไฟแนนซ์ไปทำยาได้ถึงหน้าบ้าน และก็รถสไลด์ส่งได้ถึงหน้าบ้านด้วย สนใจคันนี้อยากดูรถนะครับ ตัวจริงทักไลน์หาเป้ โทรหาเป้นะครับ เบอร์ด้านล่างขวามือเห็นอยู่นะครับ ล่างขวามือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โทรมาได้เลยนะครับ add ไลน์มาโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ เบอร์นะครับย้ำนะเบอร์นี้โทรมาได้เลย24โมงไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมอยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับ รถไม่ต้องห่วงนะ บอกเลยรถเรามีเยอะนะครับ 400กว่าคันนะครับ นี่รถราคาเป็นล้านทั้งนั้นเลยตรงนี้นะครับ และดูครับเตรียมปล่อยทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยเตรียมปล่อยเตรียมปล่อยหมดเลยนะครับ มีเลือกวัน 400 กว่าคันนะครับ บอกเลยรถสวยเกรด A ทุกคันแบบนี้นะครับ ไว้ใจได้แน่นอนมาตรฐานเกรด A ที่นี่นะครับ รับประกันรถไม่มีชนหนักตัดต่อตัวรถเล่มไม่มีสูญหาย สีเดิมแท้ไม่มีกลับนะครับ ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับคัดแต่รถสวยเกรด A นึกถึงเป้ รถมือสองนะครับ วันนี้เป้ก็ฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วย1คันนะครับ ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนและพบใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ